อ้าวสวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเฮียอีกแล้ว ไม่อยากเสียรู้มาเรียนรู้กับเฮียนะครับ วันนี้ก็มาสอนมือใหม่เหมือนเดิม แต่วันนี้หัวข้อที่ว่าจะมาสอนการดูไพ่ และก็เทคนิคแบบละเอียดเลยในการดูไพ่อ่ามาดูกัน เราเลือกห้องก่อนนะ เราเล่น sexy นะ เพราะว่า sexy มาแรงสุดในช่วงนี้นะ ในช่วงเคอร์ฟิวแบบนี้ sexy แจกบ่อยสุด อ่ะมาดูกัน ใครที่อยากให้เฮียนำเล่นนะเฮียมีกลุ่มนำเล่นนะ add มาได้ข้างบนเลยนะ เค เค สิบหก นะ เค เค สิบหก นะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน เราเราเลือกห้องก่อนนะครับ เราดูจากเค้าไพ่ อ่ะ เราไปที่ห้องหนึ่งนะ table หนึ่งนะ อ่ะ มาดูกัน ทันไหม อ่ะ ไม่ทันไม่เป็นไร เราดูก่อน เราดูจากเค้าไพ่ก่อน อ่ะ มาลุ้นกัน แต่ไม่ได้ลงหรอก ลุ้นดูเค้าไพ่ อ่ะ แดงหรือน้ำเงิน อ่ะ แดงหนึ่งนะ สามใบ สามใบ อ่ะ แดงชนะนะ อ่ะ ตาหน้าเราลงเลย ดูจากเค้าไพ่ เค้าไพ่รองนะ แล้วเค้าไพ่หลักนะ ให้ไปที่น้ำเงินนะ อ่ะ ไปที่น้ำเงินนะ ค่อยๆเล่นเล่นมีอย่างเล่นอย่างมีสตินะ อ่านเค้าไพ่ให้แตกนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันมันจะติดมังกรหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ติดหรอก เพราะว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กราฟมันน่าจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำเงิน อยู่ทาง player นะ อ่ะ มาดูกันไม้แรก อ่ะแปดมา อ่ะ ป๊อกแปดมาแล้วนะ ตอนนี้ อ่ะ ป๊อกแปดมา ตาหน้าเราอยู่ที่แดงนะ เพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนเป็นเค้าไพ่ปิงปองนะ มันน่าจะสลับนะ และดูจากเค้าไพ่รองนะ ว่ามันจะมาขึ้นแถวใหม่ตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ตรงเค้าไพ่สถิติทางซ้ายมือ มันชน banker ของตาที่แล้ว อ่ะ ไปที่ banker นะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเดินเงินนะ เล่นอย่างมีสตินะ อ่านเค้าไพ่ให้แตกเดินเงินให้เป็นนะ อ่ะ อันเนี้ยเค้าไพ่หลักคือพวกนักพนันเขาชอบดูกันที่สุดแล้วเค้าไพ่หลักแล้วก็กราฟสถิติทางซ้ายมือ อ่ะมาดูกันว่าแดงหรือเปล่านะ ขอหน้าแรกสวยๆนะ หน้าแรกมาสวยๆเลยนะ หน้าอะไรมา อ่ะสีมานะ โอ้โห ป๊อกแปด อ่ะ ถ้า ถ้าตานี้มันอยู่ที่ player นะ ตาหน้าเรายังยืนอยู่ที่แดงนะ เรายังยืนอยู่ที่แดงนะ เราทบไปเลย ถ้าเราเสียเราทบไป อ่ะมาดูกัน เราทบไปที่แดงนะ ยังอยู่ฝั่งแดงอยู่นะ อ่ะ ค่อยๆเล่นนะ เล่นอย่างมีสตินะ กราฟมันจะเปลี่ยนตรงช่วงนี้แล้วนะ เพราะเมื่อกี้มันเปลี่ยนไปแล้วเป็น player นะ เรายังยืนฝั่งที่แดงนะ อยู่ฝั่งเจ้าอยู่นะ มา แดงหรือเปล่า หน้าแรกมา โอ้โห สีมาอีกแล้ว เขาบอดนะ โอ้โห เราสีลุ้นสามใบทั้งคู่เลยนะ สามใบทั้งคู่เลยนะ โอ้เขาบอดนะ อ่ะ ตอนนี้เราบวกมานะ ตานี้เราแดงเราชนะนะ ให้ให้แทงสลับไปเป็น player เลยนะ เพราะว่ามันจะมัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะไม่สองตัดอยู่ตรงนี้นะ ให้เล่นฝั่งตรงข้ามไปเป็น player นะ อ่ะ ไปที่ player นะ ค่อยๆเล่นนะ อย่า อย่าใจร้อน เพราะว่าบาคาร่าใจร้อนไม่ได้เลย เดี๋ยวมันจะพังกันหมด อ่ะ มาดูนะว่าจะเป็น player หรือเปล่านะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากเขาไพ่รองด้วยนะ ที่เฮียวงวงไว้นะ ขอหน้าเก้ามาเลย หน้าเก้ามาเลย หน้าเก้ามา โอ้แต้มเดียว ขอเป็นแปดนะ แปด อ่ะ ยืนเจ็ดนะ ยืนเจ็ดแต้มนะ ของเขา ของเขาหกนะ อ่ะ ไม้นี้เราบวกมาอีกหนึ่งพันนะ อ่ะ บวกมาหนึ่งพันนะ อ่ะ ตาหน้าให้เราไปที่ banker นะ อ่ะ ไปที่แดงนะ ให้เราเล่นสลับเป็นปิงปองไปเลยนะ เขาไพ่ปิงปองนะ เขาไพ่ปิงปองคือมันจะสลับแดงน้ำเงิน แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินนะ ไปเรื่อยๆนะ จนกว่ากราฟจะเปลี่ยนนะ อ่ะ มาดูกัน สีมา ของเขาสี่แต้มนะ ของเราสี่นะ อ่ะ ใบที่สาม เขายืนที่ห้านะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ้าว ตอนนี้งงเลย งง อ่า มันแหลกนะ มันแหลกนะ อ่ะ ตอนนี้เราลงลงตานี้ใหม่ ลงไปที่ ที่แดงนะ อ่ะ ยังอยู่ที่แดงนะ แหลกบ่อยนะช่วงนี้ อ่ะ มาดูกัน อ่ะหน้าแรกมาสวยๆนะ สามมาขอเป็นห้านะ ขอเป็นห้าเขาแต้มเดียวนะ เราสี่นะ เราสี่เขาสี่ เขาห้า เราเจ็ดนะ อ่ะเราป๊อกแปดอ่ะดูเขาไพ่ดูไพ่ผิดเราป๊อกแปดนะ อ่ะเรากลับมาบวกอีกแล้วนะ ช่วงนี้มันแหลกบ่อย อ่ะกลับมาบวกแล้วนะ อ่ะ banker ใช่ไหมตาหน้าเราเปลี่ยนฝั่งเลยเราข้ามมาเล่นฝั่ง player นะอยู่ที่น้ำเงินนะ อ่ะ มาดูกัน ดูจากเขาไพ่รองด้วยนะว่ามันจะมาต่อต่อกันอยู่ตรงที่เฮียวงไว้นะเป็นแถวบังกรนะแล้วมันก็จะสลับตรงเขาไพ่เขาไพ่หลักนะ อ่ะเรามาลุ้นกันหน้าแรกเป็นไงไพ่ใบแรกมา ขอเป็นเก้านะถ้าเก้ามาอุ่นใจเลยเก้าหรือแปดก็ได้ โอ้สี่มาขอเป็นเก้านะ หก ไทยนะ ถ้าเสมอมาให้เราย้ำไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะ ย้ำไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะ อ่ะ ย้ำไปที่น้ำเงินนะ อ่ะมาดูกัน เพราะว่าถ้าเสมอให้เราอยู่ฝั่งเดิมนะฝั่งน้ำเงินนะเพราะดูจากสถิติทางซ้ายมือนะมันชนกับแถวแถวแรกนะเนี่ยที่เฮียวงไว้นะ แล้วก็เขาไพ่รองด้วยนะ ขอหน้าแรกสวยๆนะได้อุ่นใจนะไม่แปดก็เก้านะขอนะขอใบแรกนะ มา อ่ะ โค้งมา บล็อกแปดแล้วนะอ่ะบล็อกแปดนะตอนนี้บวกมาอีกแล้วนะ อ่ะ อ่ะมาดูกันอีกไม้หนึ่ง อ่ะมาดูกัน ให้ลงไปที่แดงนะเมื่อกี้เรา player ไปแล้วเราจะสลับปิงปองนะ ให้เราไปที่แดงนะ อ่ามาดูกัน ค่อยๆเล่นเล่นอย่างมีสตินะ อ่ะเขาไพ่ให้แตกนะเขาไพ่เขาไพ่รองเขาไพ่หลักแล้วก็กราฟสถิติทางซ้ายมือนะ เนี่ยตรงที่เฮียวงไว้อ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็น banker นะเป็นแดงนะแล้วก็มันจะชนอยู่ตรงเขาไพ่ เขาไพ่สถิติทางซ้ายมือนะอ่ะสี่แล้วมาแล้วนะ ของเขาสี่นะใบที่สองเขาสี่เขายืนสี่แต้มนะของเราสองรุ่นใบสามนะ ใบสามมา เขายืนสี่นะไหวไหม อ่ะไทยนะ ยืนที่ไทยนะ อยู่อยู่ที่ไทยเสมอนะ อ่ะมาดู ไทยมาให้เราให้ให้เรายืนยืนอยู่ที่ player นะ แต่เฮียก็ยังมั่นใจว่าเป็น banker ยืนฝั่งเจ้าดีกว่า ยืนฝั่งเจ้านะ ยังยืนอยู่ที่ฝั่งเจ้านะ อ่ะ ยืนฝั่งเจ้าแล้วอุ่นใจ อ่ะ มีเศษอีก มีเศษอยู่ใส่เศษไป ได้ไม่ต้องเป็นเศษ ได้คิดกันง่ายๆ อ่ะ มาดูกัน หน้าแรกมา ขอเป็นใบเก้าเลย ไม่เก้าก็แปดนะ ได้อุ่นใจเลยนะ มา ของเขา ของเขากี่แต้ม ของเราสอง เขาเจ็ด เจ็ดท้ายนะ เสมอ เสมอสองตาแล้วนะ เสมอสองตาแล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไร วันนี้พอแค่นี้ ก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมาก แค่บวกสองพันนะ เออ บวกสองพันห้านะ มันแหลกนะ มัน อ่ะ บวกอยู่สองพันห้านะ ใครที่อยากให้เฮียนำเล่นอ่ะ แอดไลน์มาได้เลย kk สิบหก นะ เดี๋ยวเฮียดึงเข้ากลุ่มนะ หรือว่าติดตามคลิปเฮียได้ที่ช่อง King สิบหก นะ YouTube นะ King สิบหก นะ YouTube นะ อ่า ไว้เจอกันใหม่กับทริคดีๆ คลิปหน้าเจอกัน